สวัสดีค่ะ สวัสดี แม่ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ เรื่องเต่ามิ่งเพิ่นนอน กำลังนอนเด้ค่ะมื้อนี้กำลังนอน เด็กน้อยนอนเว้น <laughs> ไปโรงเรียนบ่นอนกลับมาจังมานอนเนาะ มันตีนเพิ่น แต่เขิบ หน่อยๆก็หูตีนแตก ตีนแตกเขิบดีปานหยังน้อยๆแหม สิอยากนอนแรง นอนให้ได้โดนๆแหน่เด้อ อย่าตื่นไวหลาย หลับหลับหลับตา หลับตาเลยครับ เออหลับ นอนนอนนอนลูกนอน ส่วนมากนี่เพิ่นสิบ่ค่อยนอน บ่คือแต่น้อย แต่น้อยก็นอนสามเที่ยพู้นมื้อหนึ่ง อันนี้มื้อละเที่ยก็ยาก มื้อลางเที่ยลางมื้อบ่นอนเลย ฟังเสียงเพิ่นหายใจ อืม นอนสะดุ้งนอนสะเดิด อืม <laughs> ยากหาอั่น ปะรถพ่อใหญ่ทิกรถรั่ว หลับตาลูกหลับหลับเออหลับให้นอนให้อิ่มอิ่มแหน่ นอนให้อิ่มนอนให้อิ่มอย่าลุกนอนหลับหลับหลับ หลับตา เออหลับตา โอ้ยเนาะอีพ่อไปปะรถซื่อๆนอนลงลูกนอนลงนั่น นั่นนั่นนั่นนอนลงเออน่ะ หลับลูกหลับหลับหลับอีพ่อไปปะรถนอนเลยเออ หลับหลับลูกหล่ะนอนซะล่ะหลับตาแม่สิกล่อม นอนอูแก้วหลับแล้วแม่สิกวย แม่ไปให้สิปิ้งไก่มาหา แม่ไปนาสิปิ้งปลามาป้อน นอนซะพ่อเยอหลับตาซะแม่เยอ นอนอูแก้วหลับแล้วแม่สิกวย โอ้ยเนาะ โอ้ยเนาะ หลับหลับลูกหลับหลับลงหลับลง หลับลงบ่มีผู้ใดมาดอกนอนลงนอนลงครับนอนลง หลับตาครับ หลับซะลูกหลับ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  หลับอืม คนเก่งของแม่ ก่อนค่ำของแม่ เว้าง่ายๆลูกเว้าง่ายๆ เออนอนอิ่มแล้วก็จะลุกขึ้นก็จะได้แล่นเล่นย่างเล่น สุขภาพสิแข็งแรง บ่มีโรคบ่มีภัย เออหลับตาซะลูกหลับตานอนให้อิ่มนอนให้อิ่มเลยเออนั่น เว้าง่ายๆแน่เนาะ เว้าง่ายฟังความ เด็กน้อยเลี้ยงง่าย อย่าเว้าดื้อเว้ามึน ไปทางไหนก็คิดฮอดคือเก่า อ่า ไปงานช้างว่าหั้นก็คิดฮอดจนว่า กลับมาเพิ่นก็ฮ้องใส่ แม่มาแต่ไสเพิ่นสิว่าติ มูก อูก อูก เพิ่นแล่นใส่ <laughs> เด็กน้อยรู้จักความเนาะค่ะเนาะ ไปไสก็คิดฮอดลูกหลาอยู่ นั่นเนาะ หลับตาซะลูกน้อย หลับตา หลับตา นอนโดนโดน สิได้มีแรง สิบ่ต้องได้เมื่อยได้ล้าเนาะ เป็นเด็กที่สมบูรณ์ เด็กน้อยตาเด็กสมบูรณ์เดะนี่ <laughs> เว้าอิหยังก็รู้จักความ แค่เว้ากันบ่ได้ แค่เราเว้าบ่รู้ภาษากัน บอกว่าให้นอนก็นอนอยู่ บอกให้นอนก็นอน บอกให้หลับก็หลับ บอกให้สวัสดีครับก็แอ๊ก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 อยู่นั่นล่ะ ขอบคุณหลายๆเด้อแม่แม่ เอฟ ซี พ่อแม่ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ เข้ามาเป็นกำลังแรงใจเนาะค่ะเนาะ เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยค่ะเด้อ หนึ่งไลค์หนึ่งแชร์คือหนึ่งกำลังใจค่ะ มาเบิ่งเด็กน้อยนอน อืม <laughs> หลับลูกหลับ เออ นอนให้อิ่ม นอนให้อิ่มครับ ตาเด็กสมบูรณ์ครับผม ตาเด็กสมบูรณ์ นี่เห็นบ่ เฮ้ย หันใจไหม เสียงหันใจไหม นอนครับ นอน นอนให้อิ่ม อืม นอนให้อิ่มครับผม นอนอิ่มแล้ว พูน ฟังเอาแม่แม่ <laughs> อย่าลืมเข้ามากดไลค์กดแชร์นะคะ แม่แม่ค่ะ คลิปน่ารัก ขอจบคลิปน่ารักไปเพียงเท่านี้นะคะ แม่แม่ค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้าเด้อ อย่าลืมสุขภาพแข็งแรงเด้อแม่แม่ อย่าเจ็บอย่าจนค่ะ ขอจบคลิปน่ารักไปเพียงเท่านี้ค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ